ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ วิธีแก้ไข โปรแกรม PDF Foxit นะคะ ที่พิมพ์แล้ว สระมันซ้อนกันนะคะ อย่างเช่นไม้หันอากาศไม้จัตวานะคะ พิมพ์แล้วซ้อนกันนะคะ อย่างเช่น เราจะพิมพ์ข้อความ ที่ มีไม้หันอากาศนะคะ หรือไม้จัตวามันก็จะซ้อนกันแบบนี้นะคะ คือเราจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์อื่นๆ มันก็เป็นเหมือนกันนะคะ หรือจะลองติดตั้งฟอนต์ใหม่ดูก็ลองทำแล้วค่ะ ก็วิธีแก้ไขนะคะ ก็คือ เราต้องลง โปรแกรมรุ่นใหม่นะคะ เพราะว่า รุ่นเก่าลองติดตั้ง ฟอนต์ใหม่แล้ว มันก็ยัง ไม่ได้อยู่ดี ก็เลย ต้องติดตั้งเวอร์ชั่นใหม่นะคะ อันนี้ก็คือเวอร์ชั่นเก่านะคะ ก็ จะข้ามขั้นตอนไปถึงตอนวิธีติดตั้งไปเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะคะ ก็ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ เวอร์ชันใหม่นะคะ ถ้าสมมุติเราเปิดเวอร์ชันใหม่ขึ้นมา อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน 11.22 นะคะ ก็ลองไปหาดาวน์โหลดมาติดตั้งดูค่ะ ก็ อาจจะ ถ้าเป็นเวอร์ชันเต็มก็จะใช้งานได้ครอบคลุมหน่อยนะคะ อันนี้ไฟล์ที่เซฟลองพิมพ์เมื่อกี้นะคะ ก็ลองมาพิมพ์เวอร์ชันใหม่ดูค่ะ ก็อันนี้เวอร์ชันใหม่นะคะ ก็ เลือกเป็นฟอนต์ไทย เอาไทยสารบัญนี่ค่ะ เมื่อกี้ลองใช้สารบัญไทยสารบัญแล้ว พิมพ์คำว่าตั้ง ไม้โทอะไรมันก็จะติดกันนะคะ อันนี้เวอร์ชันใหม่ ลองเป็นฟอนต์ของ สารบัญ T9 ก็ วิธีแก้ไขก็ ประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ก็ใครที่ติดปัญหาว่าทำไม พิมพ์แล้ว ตัวอักษรมัน ตัวพยัญชนะมันซ้อนกันนะคะ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ลองเอาไปแก้ไขดูค่ะ